อัลฮัมดุลิลลาฮ์ วะศอลาตุวะสสลาม อะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน นบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันตัยยิบันวะอะมัลันมุตะกับบะลา อัลลอฮุมะอาตีนุฟูสนาตักวาฮาซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮา อันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในตอนที่เก้าสิบห้าด้วยการนำเสนอหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าคุลาซะตุตตัฟรีดฟีชัรฮิกิตาบิตเตาฮีด เป็นหนังสือตำราหนึ่งที่อธิบายหนังสือกิตาบุตเตาฮีดของท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบรอฮิมะฮุลลอฮ์ วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะนำเรียนการอธิบายของท่านเชควะลีดบินฮุมูดอันอับรีฮะฟิซอฮุลลอฮ์ เราก็ยังอยู่ในบทที่สิบเก้าที่พูดถึงในเรื่องของมาจาอะมินัตตักลีซีฟีมันอับดัลลอฮะ อินดะกับริรอจุลินซอลิฮิน บทนี้ถือว่าเป็นบทที่เป็นการตอกย้ำเป็นการตักเตือนอย่างหนักสำหรับบุคคลที่เคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เลือกปฏิบัติในการเคารพอิบาดะห์สถานที่ที่มีการ ฝังศพของคนดีๆดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประเด็นเหล่านี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามอย่างหนักและบุคคลที่เคารพต่อสุสานและพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันยิ่ง กว่าบุคคลที่นำการอิบาดะห์แต่เคารพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้น ในคราวก่อนเราก็ได้นำเสนอหลายต่อหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ การยึดหลุมฝังศพเป็นสถานที่ที่เป็นการเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้อยากที่จะ นำเรียนประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ผมเองก็ได้นำเสนอประเด็นเหล่านี้อยู่ในหนังสือสี่สิบหลักฐานการให้สิทธิแด่ผู้อภิบาลแห่งสากลโลก วันนี้อยากที่จะ นำเรียนหนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านเชคได้ ตั้งคำถามหรือว่ากระทู้นั่นก็คืออิซาวูจิดันกับรุฟินมัสยิด ฟะอัยยุฮุมัลลซียุฮดัม หากไปฝังในมัสยิดมัสยิดหรือว่าหลุมฝังศพ อะไรกันที่จะต้องพังนี่คือคำถามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ได้พูดถึงในประเด็นเหล่านี้ถ้าหากว่ามัสยิด และก็สุสาน อยู่ในสถานที่เดียวกันประเด็นเหล่านี้มันไม่หลุดออกจากสองแง่มุมด้วยกันที่บรรดานักวิชาการนั้นได้ถกกัน แง่มุมที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คืออายุบนาอันมัสยิดุอาวะลันซุมมะยะดะคุลูฟีฮิลกับรุฟะฮาซาลาคิลาฟะบัยนะอะฮลิลอิลมิฟีอันนัลกับรยุฮดัมวะยุซานอิลาคอริจิลมัสยิดวะซาลิกะลิอัมเรนลองมาดูคำพูดของบรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในสภาพแรกในกรณีแรกถ้าหากว่ามัสยิด ถูกก่อร่างสร้างเป็นเหมือนกับอาคารตั้งแต่แรก หลังจากนั้นนำสุสานหรือว่านำ บุคคลที่เสียชีวิตมาฝังในมัสยิดเนี่ย บรรดานักวิชาการบอกว่าไม่มีการขัดแย้งกันในหมู่บรรดานักวิชาการ ว่าจะต้องนำออกจากสถานที่แห่งนั้นหมายถึงว่าจะต้องพังหรือว่าจะต้องเคลียร์ หลุมฝังศพเหล่านั้นให้ออกจากสถานที่ที่มีการอิบาดะห์นั่นก็คือมัสยิดนั่นเอง อันเนื่องมาจากสองเหตุผลเหตุผลที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มัสยิดเนี่ยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเดิมที เป็นเหมือนกับศาสนสถานที่เป็นการอุทิศให้กับมุสลิมที่มีชีวิต ไม่ใช่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเอาไว้ฝังคนตายนั่นเอง ดังนั้นประเด็นเหล่านี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ไม่สามารถที่จะรวมกันได้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำเอาสุสานออกจากมัสยิดนั่นเอง ประการที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อันนะฮาซาตะอัดดิน วะซุลมิน มิมมันดะฟะนะ ประการที่สองนั่นก็คือถือว่าเป็นการละเมิดเป็นการอาธรรมสำหรับบุคคลที่ ล่วงลับไปแล้วและนำร่างของบุคคลเหล่านั้น เข้าไปฝังในมัสยิดและในกรณีที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอายากูนันกับรุอาวลันซุมมะยุบนะอะลัยฮิมัสยิดัน ฟะฮาซามันอูนุนฟาอิลูฮุวะลาบุดดะมินฮัดมินมัสยิดบิคิลาฟินอาวลัน ในกรณีที่สองบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่า หากสุสานได้เริ่มตั้งแต่แรกหลังจากนั้น ได้สร้างมัสยิดอยู่บนสุสาน ในกรณีเช่นนี้ถือว่าผู้กระทำเช่นนี้จะถูกละนะนั่นก็คือถูกสาปแช่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพังมัสยิดลง แต่ต่างในกรณีแรกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพราะในกรณีแรกเนี่ยการสร้างมัสยิดตั้งแต่แรกสร้างเพื่อที่จะมีวัตถุประสงค์บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสถานที่ที่สามารถที่จะละหมาดได้ดังนั้น หากสถานที่แห่งนั้นไม่สามารถที่จะสร้างมัสยิด และปฏิบัติศาสนกิจได้จะต้องอะไร จะต้องพังทิ้ง ดังที่ท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่าฟะอินกานันมัสยิดุกับลันกับรีฟะอินนะฮูยันบกีอัยยุซาวาอัลกับรุวะยุซานอาซารุฮูเอายุอาดุลมัสยิดุอิลามา กาน ท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่าหากมัสยิดมาตั้งแต่แรกหมายถึงว่ามัสยิดเนี่ยมาก่อนหลุมฝังศพดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำหลุมฝังศพให้ราบเรียบ หรือจะต้องพังทลายหลุมฝังศพ ไม่ให้มีร่องรอยหรือทำให้มัสยิดเนี่ย กลับมาเหมือนเดิมวะอินกานะอันมัสยิดุบุนียะอะลัลกับรีฟะยุฮดัมอันมัสยิดุวะยุซานกะมาฮุดิมามัสยิดุดดิรอร ในกรณีต่อมาท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่าหากมัสยิดถูกสร้างอยู่บนหลุมฝังศพให้พังทลายมัสยิดให้เคลียร์มัสยิดออกเสมือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งคน ให้ทำลายมัสยิดดิรอดมัสยิดที่สร้างความแตกแยกในหมู่บรรดาผู้ที่ศรัทธาคำพูดของท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยู่ในหนังสือจามิอุลมาซาอิลเล่มที่สามหน้าที่สี่สิบเอ็ดประการต่อมาลองมาดูคำพูดของท่านฮาฟิดอันอิรอกีท่านได้กล่าวว่าวัซซอฮิรุอันนะฮูลาฟัรกะ ฟะลาบะนามัสยิดันบิกัสดิน อัยยุดฟันฟีบะดิฮิดะคอลาฟิลละนะฮ์บันยะฮรุมอัดดัฟนุฟิลมัสยิดวะอินชุริตอัยยุดฟันฟีฮิลัมยะซิฮอัชชัรตุลิมุคอลฟะติฮิลิมุกตฎอวักฟิฮิมัสยิดะ ท่านฮาฟิดอันอิรอกีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้ มองประเด็นเหล่านี้แบบผิวเผินท่านได้กล่าวว่าไม่ว่าอะไรมาก่อน ไม่มีข้อแตกต่างกันนั่นก็คือถ้าหากว่าสร้างมัสยิด เพื่อวัตถุประสงค์ในการฝังบุคคลหนึ่ง ในบริเวณบางส่วนของมัสยิด มันก็เข้าเกี่ยวในเรื่องของการละนะ นั่นก็คือบุคคลใดที่นำ ร่างของคนที่เสียชีวิตมาฝัง บริเวณข้างๆของมัสยิดในบริเวณข้างๆของมัสยิดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เขาก็จะอยู่ในหะดีษที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ละนะได้สาปแช่งนั่นเองดังนั้น การฝังในมัสยิดถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้าม หากตั้งเงื่อนไข ในการฝังที่มัสยิดเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น ผู้ตายพี่น้องผู้ที่มีหมานก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาได้ตั้งเงื่อนไขว่าให้ฝังในมัสยิด เงื่อนไขของเขาเนี่ย จะถือว่าเป็นสิ่งที่โมฆะอันเนื่องมาจากว่าขัดแย้งกับ วัตถุประสงค์ของการวากัฟของการอุทิศนั่นเอง เหมือนบุคคลหนึ่งต้องการที่จะสร้างมัสยิด และตั้งเงื่อนไขว่าเมื่อสร้างมัสยิดของฉันเมื่อฉันได้เสียชีวิตลง จงนำร่างของฉันไปฝังในมัสยิดแห่งนั้น เงื่อนไขเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่โมฆะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยู่ในหนังสือไฟตุลกอดีรของท่านมุนาวี เล่มที่ห้าหน้าที่สามร้อยสี่สิบเก้าต่อมาพี่น้องผู้ที่มีหมานคำพูดของท่านอันไฮตามีอัชชาฟีอีที่บรรดานักวิชาการพูดถึงในประเด็นเหล่านี้ลงมาดูในมัซฮับของท่านอิหม่ามอัชชาฟีอี ท่านไฮตามีพี่น้องผู้ที่มีหมานท่านได้กล่าวว่าอิสลายุซอนบินอุลามะตะจวีซีฟิอลินตะวาตะรออันินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละนุฟาอิลิฮิวะตะจิบุอันมุบาดะเราะห์ลิฮัตมิฮาวะฮัดมินกุบาบุลลตีอะลันกุบูรอิซฮิยะอะดัรรุมินมัสยิดิดดิรอต ลิอันนะฮาอุสซิซัตอะลามะซียะติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอันไฮตามีพี่น้องผู้ที่มีหมานท่านได้กล่าวดีมาก ท่านได้กล่าวว่า ไม่ต้องสงสัยใดเลยว่าบรรดานักวิชาการเนี่ยจะบอกว่าอนุญาตไม่มีทางพี่น้องผู้ที่มีหมานในประเด็นเหล่านี้เนี่ย เพราะอะไรล่ะเพราะการกระทำเหล่านี้มีหลักฐานพาดพิง ผู้รายงานมากมายพาดพิงไปยังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงการละนะ ถึงการสาปแช่งของผู้ที่กระทำเช่นนี้ ดังนั้น เมื่อมันเกิดขึ้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพังทลายพังทลายไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่ากุบบะห์เป็นเหมือนกับโดมที่อยู่บนมัสยิดพังทลายลงอย่าให้มันโผล่ ในสุสานเพราะการกระทำเช่นนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดอันตรายกว่ามัสยิดดิรอที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งให้พัง เพราะเนื่องจากว่ามัสยิดเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีหมานมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของการฝ่าฝืนต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในหนังสือกิตาบุสซาวาจิรเล่มที่หนึ่งหน้าที่สองร้อยสี่สิบหก ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีหมานคำพูดของท่านอัสซุยูตีท่านได้กล่าวว่าอิจมาอุอะฮลิลอิลมิอะลาอิซาละติฮาซิฮิลมัซาญิดมับนียะอะลัลกุบูร فقال فهذه المساجد المبنية على القبور يتعين إزالتها هذا مما لا خلاف فيه بين العلماء المعروفين ท่านอัสซุยูตีพี่น้องผู้ที่มีหมานท่านได้เล่าถึงมติเอกฉันท์ของบรรดานักวิชาการ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพังทลายทิ้ง มัสยิดต่างๆที่ปลูกสร้างอยู่บนหลุมฝังศพท่านได้กล่าวว่ามัสยิดต่างๆที่ถูกสร้างอยู่บนหลุมฝังศพจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาออกจากสุสานนั้น เพราะในประเด็นเหล่านี้ ไม่มีความขัดแย้งกัน ในการสั่งให้รื้อถอน ของบรรดานักวิชาการที่ถูกรู้จักกัน อยู่ในหนังสือกิตาบุนอัมริบินอิตติบะหน้าที่สิบเอ็ด สาระประเด็นต่อมาพี่น้องผู้ที่มีหมานประเด็นที่สอง ชุบฮะตุวุจูดินกับรินนบวีฟีมัสยิดิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ข้อคลุมเครือ ที่คนนั้นเห็นต่างพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมักที่จะอ้างว่า กูโบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมณปัจจุบันอยู่ในมัสยิดของท่านหลายต่อหลายคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบุคคลที่อะไรเขาเรียกว่าใช้อารมณ์ไฟต่ำมักที่จะหยิบยกหลักฐานในการอนุญาตสร้างกูโบพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หรือเอาเอ่อคนที่มีความสำคัญเอาไปฝังในมัสยิด หรือว่ายึดกูโบเป็นสถานที่ที่มีการเคารพอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเนื่องจากว่า กูโบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังอยู่ในมัสยิดเลยเราจะตอบว่าอย่างไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านเชคได้ตอบหลายต่อหลายประเด็นอย่างเช่นคำตอบที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมัสยิดเนี่ยเดิมทีเนี่ยถูกสร้างมาก่อนแล้ว ในสมัยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิต เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตท่านนบีถูกฝังในบ้านของท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ไม่ได้ฝังในมัสยิดตั้งแต่เดิมแต่ด้วยกับในยุคต่างๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมัสยิดเนี่ยเกิดความคับแคบก็ต้องขยับขยายหลังจากที่เหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิต ไม่มีใครสักคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก่อนหน้านี้เนี่ยอนุญาต แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันมีการขัดแย้งกันในการขยายอาณาเขตมัสยิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็คำตอบที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นั่นก็คือหาก มีคน หยิบยกในประเด็นเหล่านี้ เราก็จะต้องบอกว่าอะไรมัสยิดเนี่ย ที่จริงแล้วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านกับ บ้านของท่านหญิงไอชาเนี่ย มันอยู่คนละพื้นที่กัน อยู่ใกล้กันไม่ได้อยู่ครอบ สุสานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบ้านของท่านหญิงไอชาอยู่ใกล้ไม่ใช่อยู่ในมัสยิด แต่เมื่อมีการขยับขยายทำให้ห้องที่ถูกฝังเนี่ย มันเข้าไปอยู่ในมัสยิดของท่านนบีดังนั้น พื้นที่ต่างๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สร้างมัสยิดกับบ้านของท่านเนี่ย มันมีพื้นที่ที่แคบมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแทบที่จะไม่มีพื้นที่ที่จะขยับขยายมัสยิดของท่านนบีในแต่ละยุคในยุคของท่านอบูบักรในยุคของท่านอุมัรในยุคของบรรดาอัตคุลาฟะรอชิดีนและบรรดา ผู้นำต่างๆในแต่ละยุคเนี่ยมันก็ขยับขยายจนกระทั่งมาถึงในยุคปัจจุบัน ดังนั้น ใน มัสยิดของท่านนบีกับบ้านของท่านหญิงไอชาเนี่ย พื้นที่เนี่ยพี่น้องผู้ที่มีหม่านแคบมากที่จะ ขยับขยาย แต่ในยุคของท่านอุมัรในยุคของท่านอุสมานรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา มีการเพิ่ม ตรงด้านหน้า นั่นก็คือกิบละห์นั่นเอง เพิ่มประมาณสัก สี่ห้า เมตรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพื่อที่จะเป็นการขยับขยายการขยับขยายมันมีความจำเป็นเพราะเนื่องจากว่า ผู้คน มีจำนวนมากจะต้องขยับขยาย ในส่วนต่างๆที่อยู่รายรอบมัสยิดจนกระทั่ง ใน ทิศที่ติดกับ ห้องที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกฝังก็เลยมันเข้าเกี่ยวไปยังมัสยิดของท่านนบีเมื่อเวลาขยับขยายทำให้กูโบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในมัสยิดแต่การกระทำเช่นนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มันเป็นการกระทำที่มีความจำเป็นนั่นเอง ที่จะต้องขยับขยายแต่บรรดานักวิชาการในยุคนั้นก็มีการเตือนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก็เลยมีการเผื่อเผื่อยังไงล่ะนั่นก็คือแยกระหว่างกูโบของท่านนบีให้มันออกห่างจากมัสยิดเป็นการแยกแบบถาวรเลย โดยมีฝาผนัง ที่ถูกหุ้ม อย่างดีพี่น้องผู้ที่มีมันไม่มีใครสามารถที่จะเข้าไปยัง กูโบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และไม่มีใครสามารถที่จะหันไปยังกูโบของท่านนบีทิศของสุสานของท่านนบีเพราะเนื่องจากว่ามีพื้นที่มีกำแพงที่กั้นถึงสามชั้นด้วยกัน ท่านอบุลอับบาสอันกุรตูบีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้กล่าวว่าบาลากอลมุสลิมูนะฟีซัดดิซะรีอะห์ฟีกับรินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะลาฮีตานีตุรบะติฮิวะซัดดุนมะดาคินอิลัยฮาวะญะอะลูฮามุฮัซซะกะฮ์บิกับริฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอบุลอับบาสอันกุรตูบีท่านได้กล่าวว่า มุสลิมในยุคนั้นเนี่ยเมื่อเวลาขยับขยายพวกเขาก็เกรงว่า จะทำให้กูโบของท่านนบีเนี่ย มันเลยเถิดเหมือนกับกูโบของบุคคลอื่นๆก็เลยปิดกั้นด้วยกับอะไรล่ะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านด้วยกับการล้อมกำแพงกูโบของท่านนบี ล้อมด้วยกับ ปูนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านด้วยกับดินด้วยกับก้อนหิน ในแต่ละยุคเนี่ยพัฒนาจนกระทั่งด้วยกับปูน อย่างหนาเลยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน แล้วก็ปิดกั้นทางเข้าทั้งหมดไม่ให้ใครสามารถที่จะเข้าไปยังกูโบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็ทำเขาเรียกว่าเหมือนกับ กล่องครอบ มีอยู่ห้ามุมด้วยกัน มีอยู่สามชั้น ถ้าหากว่ารวม ส่วนของมัสยิดกำแพงก็สี่ชั้น ถ้าหากว่ารวมข้างนอกอีกห้าชั้นไม่รู้กี่ชั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังนั้น คนในยุคหลังเนี่ยก็เผื่อเผื่อเพื่อที่จะไม่ให้ บุคคลที่ไม่หวังดีต่อกูโบของท่านนบีเนี่ย เอามาเป็นสถานที่เคารพอิบาดะห์ดังนั้นคนในยุคแรกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพวกเขาก็เกรงว่า กูโบของท่านนบีเนี่ยอาจจะ ถูกยึดเป็นกิบละห์ก็ได้ และเป็นสถานที่ที่บรรดาผู้ละหมาดเนี่ยหันไปยังกิบละห์ ดังนั้น การละหมาดไปยัง กูโบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดานักวิชาการในยุคนั้นเขาก็เผื่อพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เขาก็สร้างเหมือนกับยีดาไรน มินรุกไนอันกอบริชมาลียันหมายถึงว่า คนในยุคแรกเนี่ย ทำเหมือนกับ กำแพง สองชั้นด้วยกัน ที่อยู่ในทิศทิศเหนือของกูโบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็มีการทำเหมือนกับมุม ที่เป็นเหมือนกับกล่องปิดกั้น กูโบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกเป็นสามมุมด้วยกัน ถ้าหากว่านับพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ตอนเหนือกูโบของท่านนบีเนี่ยสามมุม ถ้ารวมไปแล้วห้ามุมด้วยกัน เพื่อที่จะไม่ให้ใคร หันไปยังกิบละห์ที่มีกูโบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในหนังสืออัลมุฟฮิม เล่มที่สองหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอิบนุลกัยยิม แต่งกลอนหนึ่งที่ เป็นการอะไรเขาเรียกว่าชื่นชม คนในอดีตนั่นก็คือวะดาอา บิอัลลายุจอะลุลกับรุลลซีกอดดัมมะฮูวะซานันมินันเอาซานี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่าให้กูโบของท่านเนี่ยเป็นสถานที่หนึ่งที่มีการเคารพอิบาดะห์อื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับหะดีษที่ท่านนบีได้กล่าวว่าอัลลอฮุมมะลาตะจอันกับรีอีดัน หรือว่าบางสำนวนบอกว่าอัลลอฮุมมะลาตะจอันกับรีวะซานันยุบัดโอ้อัลลอฮ์ โปรดอย่าทำให้กูโบของฉันสุสานของฉันเป็นสถานที่ก้มกราบหรือเป็นสถานที่รื่นเริง ฟะอาจาบะร็อบบุลอาลามีนดุอาอะฮูวะอะฮาตะฮูบิซะลาซะตินญะดรานี และ กรของท่านอิบนุลกอยยิมท่านได้ได้แต่งกรว่า หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงอภิบาลแห่งสากลโลกได้ตอบรับดุอาของท่าน และได้เผื่อรอบๆกูโบของท่านเนี่ยด้วยกับกำแพงกั้นถึงสามชั้นด้วยกันสามชั้นพี่น้องผู้ที่มีหมานถ้าหากว่ารวมรอบนอกเนี่ยกำแพงที่สี่ถ้าหากว่ารวมในตัวของมัสยิดก็กำแพงที่ห้าถ้าหากว่ารวมรั้วมัสยิดกำแพงที่หก ไม่รู้กี่ชั้นแล้วก็มี ทหารหรือมีตำรวจ คอยที่จะ ห้ามปราม ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการเผื่อเหล่านี้เนี่ยเพื่อเพื่อที่จะไม่ให้ผู้คนนั้นเลยเถิดต่อกูโบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคิดว่ากูโบของท่านนบีเนี่ยมีความสิริมงคลเหมือนที่พวกเขากล่าวอ้างคำตอบที่สามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอันนันนะฮยะอานิสศอลาห์ ฟินมะกานอัลลซีฟีฮิกับรุนมุฮัรรมุนซัดดันลิซะรีอะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามในการละหมาด ในสถานที่ที่มีสุสานเพราะเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเป็นการปิดกั้น ไม่ให้ไฟลามทุ่ง เหมือนกับเป็นการ ปิด ช่องทางหรือว่าช่องโหว่เพื่อที่จะไม่ให้ผู้คนนั้นเลยเถิดดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งใดก็ตาม ที่เป็นช่องทางที่จะนำไปสู่สิ่งที่ต้องห้ามสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องห้าม แต่ด้วยกับ ใน ความเห็นของบรรดานักวิชาการเนี่ย มันก็มีเขาเรียกอันมัสลฮะตุรรอญิฮะ บางครั้งสิ่งที่ต้องห้ามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับผลดีและผลเสีย ผลดีมันย่อมที่จะหนักกว่าผลเสีย ก็เลยบรรดานักวิชาการเนี่ยอนุญาตอันเนื่องมาจากมีมัสลฮะห์มีผลดีที่มีน้ำหนักมากกว่า หลายต่อหลายบทบัญญัติพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการละหมาด ในมัสยิดของท่านนบีเนี่ย เป็นการละหมาดที่มีผลบุญที่ไม่เหมือนกับการละหมาดที่มัสยิดอื่นๆมีผลบุญ หนึ่งพัน ละหมาด ดังนั้นความดีงามเหล่านี้ถือว่าเป็นผลดีที่มีน้ำหนักมากกว่า ความโปรดปรานเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหาไม่ได้กับมัสยิดอื่นๆหากเราไปเทียบมัสยิดที่ถูกอะไร สร้างอยู่บน กูโบเนี่ย แน่นอนมัสยิดเหล่านั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป็นมัสยิดที่ไม่ได้ถูกยกเว้นแต่มัสยิดของท่านนบีเนี่ยมีความประเสริฐไม่เหมือนกับ มัสยิด ที่มีการฝังผู้คนในมัสยิดดังนั้นการเทียบอย่างนี้เนี่ยเป็นการเทียบที่ไม่สมควรที่จะเทียบเพราะมัสยิดของท่านนบีมีความแตกต่าง และอีกหลายประเด็นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่หลักการศาสนาห้ามอย่างเช่นการละหมาด ในช่วงเวลาดวงอาทิตย์ตกหรือว่าดวงอาทิตย์ขึ้น เป็นสิ่งที่ต้องห้าม เพราะอะไรพี่น้องเพื่อที่จะไม่ให้บุคคลหนึ่งเนี่ยเลียนแบบบุคคลที่เคารพต่อดวงจันทร์หรือว่าดวงอาทิตย์ แต่ด้วยกับผลดีที่ตามมามันมากกว่ายกตัวอย่างเช่นอะไรล่ะพี่น้องการละหมาด สองรอกาตเมื่อเวลาเราเข้ามัสยิดหรือการละหมาด ที่เกี่ยวข้องกับการชดใช้ภาคบังคับ หรือการละหมาดใดก็แล้วแต่ที่มีสาเหตุของมันเนี่ยเป็นสิ่งที่อนุโลมนี่คือหลักการศาสนาพี่น้องเราชั่งระหว่างอะไร ผลดีและผลเสียที่ตามมาถ้าหากว่ามีผลดีมากกว่าผลเสีย ก็เป็นสิ่งที่อนุญาตนี่คือคำตอบหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมานำเสนอ ขึ้นสู่บทที่ยี่สิบมาจาอันนันกูลูวะฟีกูบูริศศอลิฮีนยูซัยยิรุฮา เอาซานันตุอบะดุมินดูนิลละห์ ในบทที่ยี่สิบพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบทว่าด้วยการเลยเถิดหลุมศพของคนดีๆจนทำให้หลุมศพของคนดีๆเนี่ยเปลี่ยนเป็น เหมือนกับ รูปเจวิต สักการะอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประเด็นเหล่านี้อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้ามีหลักฐานมากมายหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์